คำยืนยัน สุขภาพพลานามัยและความมีชีวิตชีวา สุขภาพพละกำลังและความมีชีวิตชีวาของฉันเพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ความคิดด้านบวกของฉันกำลังสร้างสรรค์ร่างกายที่ฉันปรารถนา ฉันคือเครื่องจักรสร้างกล้ามเนื้อที่ผอมเพรียวไร้ไขมัน ตอนนี้ฉันฝึกให้ร่างกายเผาผลาญไขมัน และเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว นับวัน ฉันจะมีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะนี้ ทุกอณูในกายของฉัน เอิบอิ่มไปด้วยกระแสแห่งความเป็นทิพย์ ฉันรู้สึกได้ถึงความเปี่ยมพลัง ทั้งร่างกายอุดมไปด้วยพละกำลังและความกระตือรือร้น ฉันเลือกรับประทานอาหารแต่อาหารที่อุดมประโยชน์ ที่อำนวยให้สุขภาพดี มีพละกำลัง และสมรรถภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทุกวัน ฉันรับประทานพืชผักสดๆ และดื่มน้ำพืชผักสีเขียวมรกต เพื่อเพิ่มความเป็นด่าง และเติมพลังให้ร่างกาย ร่างกายของฉันเยียวยาตัวเอง และเติมพลังให้ตัวเองได้ทุกวัน ทุกครั้งที่ฉันสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ร่างกายของฉันก็จะสลายไขมัน พร้อมๆกับสร้างเรี่ยวแรงและพลังแห่งชีวิตชีวา เพิ่มพูนพลานามัยให้ฉัน ตอนนี้ ฉันรู้สึกสมบูรณ์เต็มร้อยกับสุขภาพพลานามัยและความมีชีวิตชีวา ดวงตาของฉันสดใสแข็งแรง มองเห็นได้ชัดทั้งใกล้และไกล ทั้งกลางวันและกลางคืน ขณะนี้ ฉันมีเรี่ยวแรงพละกำลังอย่างที่ฉันปรารถนาแล้ว ยิ่งออกแรงไปมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีแรงเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ทุกวันนี้ พอสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ฉันก็รู้สึกได้ว่า ร่างกายเอิบอิ่มไปด้วยออกซิเจนแห่งชีวิต ฉันสร้างนิสัยดีๆที่เอื้อต่อสุขภาพได้ง่ายๆและรวดเร็วเสียด้วย ร่างกายของฉันสามารถขจัดมลพิษออกไปได้อย่างรวดเร็วง่ายดาย และเอื้อต่อสุขภาพ ตอนนี้ ฉันรู้สึกผ่อนคลาย จิตใจสงบ ในสภาวะที่ผ่อนคลายนี้เอง ที่ร่างกายของฉันจะซ่อมแซมเยียวยาส่วนที่สึกหรอได้อย่างรวดเร็ว เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ต่างก็สมานฉันท์กับเซลล์อื่นๆได้อย่างกลมเกลียวและสมดุล ฉันหลับสนิทเต็มอิ่มในทุกๆคืน ในขณะที่ฉันหลับ จิตจะพักผ่อน และพลังแห่งการเยียวยาภายในกายของฉันก็จะทวีคูณขึ้นมา อัจฉริยภาพแห่งการสร้างสรรค์ ที่เนรมิตร่างกายของฉันขึ้นมา กำลังปรับเปลี่ยนเซลล์ทุกเซลล์ให้สอดคล้องกับธรรมชาติอันสมบูรณ์แบบ ความคิดเกี่ยวกับการเยียวยารักษา กำลังดิ่งลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของฉัน ส่งผลให้เกิดกระบวนการเยียวยารักษาร่างกาย ได้อย่างสมบูรณ์และต่อเนื่อง ตอนนี้ฉันชื่นชอบอาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก เพราะจะช่วยล้างสารพิษ และบำรุงเซลล์ทุกเซลล์ในกายได้ทุกวัน ฉันตั้งสติที่จะควบคุมสุขภาพ ชีวเคมีในร่างกายของฉัน ด้วยการรักษาระดับอารมณ์ ให้เปี่ยมไปด้วยความสุข สงบ ฉันรับประทานเฉพาะสิ่งที่เอื้อต่อสุขภาพ ออกกำลังและพักผ่อนให้เพียงพอในทุกๆวัน ฉันนอนหลับอย่างเป็นสุข และตื่นขึ้นอย่างสดชื่นแจ่มใส จากการนอนหลับสนิทนี่เอง ทั้งกายและใจของฉัน ฟื้นฟูกลับมามีสุขภาพอันสมบูรณ์ยิ่ง